มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ อ่อมไก่ใส่บักงูเงี้ยว ปลาแดกบอง ผักสด มาเด้อค่ะเด้อ โอ้ย บรรยากาศจืนแฉะ ทันได้หยุดอยู่ฝนนะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัว กำลังสิแล้วล่ะค่ะ ทุกคนได้อยู่แนวกินยายเพ็ญ <laughs> กินตามมีตามเกิดค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ปลาแดกบองเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักสด ผักสลัดกรอบล่ะค่ะ แล้วก็อ่อมไก่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ อ่อมไก่แบบใส่ใบกะเพรา <laughs> มันบ่มีผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นเอา <laughs> บ่ได้ไปสวนแล้ว เพราะว่าฝนตกค่ะ ที่อยู่ในตู้ยายเพ็ญมันก็หมดแล้วจังซี่นะคะ <laughs> ใส่นี่เนาะค่ะเนาะ ใส่ใบกะเพราแล้วก็หอมแดงนะคะทุกคนค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ก็แซ่บก็นัวอยู่ แซ่บมากค่ะทุกคนค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญกราบขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ลมวีวีค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็รินตลอดเวลาพร้อมตอนเนี่ย ทำเสร็จก็กิน ข้าวก็ฮ้อน กับข้าวก็ฮ้อน เมื่อกี้เสียงหมาเห่าอยู่สวนหน้าบ้านก็เลยไปส่องเบิ่ง โอ้ย คุณทิม เอาอีกแล้ว จะได้มันอุบาทว์อุบายแท้ ไปดึงเคียผักที่เราเคยดึงตะพูนไหมคะทุกคนค่ะ ดึงออกอีกล่ะ มันยาวมาพาดกำแพงเนาะค่ะเนาะ มันขึ้นมานะคะ ดึงอีกแล้ว ยายเพ็ญก็จำบ่ได้ดอกค่ะ ว่ามันเป็นผักอีหยัง ฮู้แต่ว่ามันเป็นเคีย แต่ว่ามันกินได้ค่ะ ยอดมันก็กินได้เนาะค่ะเนาะ ไปดึง แล้วบ่ฮู้ว่าโกโก้กับโซดาเพิ่นพ้ออีหยังบ่ เพิ่นเห่าตลอด งูก็บ่จักค่ะ แซ่บเลยค่ะทุกคนค่ะ หอมใบกะเพราเนาะค่ะเนาะ ใส่ใบกะเพรามันก็แซ่บคือกัน โชคดีไป มีใบกะเพราเนาะติดตู้ไว้ แต่ก็บ่งามดอกค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในตู้หลายมื้อแล้ว ฝนเล่นไปปล่อยแหม ไปดึงหญ้าพะนะ ฝรั่งอีหยังจะได้มามันแท้ ห้ามก็บ่ได้เด้ ฝรั่งคนนี้บ่ธรรมดา คันเฮาห้ามเครียดเด้นี่ <laughs> เครียดเด้ค่ะทุกคน <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ เป็นเย็นๆหนาวๆ เนื่องจากว่าฝนมันตกหลายพื้นที่เนาะ เสียงมา เสียงโกโก้โซดา ปลาแดกบองบ่มีมะเขือบ่มีแตง วันที่ 28 ยามมื้อแลงยายเพ็ญก็จะได้เข้าตลาดอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าจะต้องไปซื้อของเนาะ เตรียมไปวัดเนาะ ทางไหนฝนตกแน่ คอมเมนต์มาบอกยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ คือกันบ่ค่ะบรรยากาศ นกตัวนี้มาเสียงดัง แซ่บมากเลย นัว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  ดึงแล้วไปบูปัน ฝนรินอยู่ก็ยังดึงอยู่ ลืมไป มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังค่ะทุกคนค่ะ FC แชทเข้ามาคุยกับยายเพ็ญในเพจเนาะค่ะเนาะ เป็น FC ที่ติดตามทาง YouTube แหละค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ติดตามทางนั้นพร้อมเนาะ เพิ่นติดตามมาดูแล้วล่ะนี่ FC คนนี้ แต่ว่า ทางพุ่นเนาะ เพิ่นบ่เคยไปเบิ่งไลฟ์สดยายเพ็ญจักเทื่อดอกยายเพ็ญว่ากำลังเบิ่งนี่แหละ ไปเบิ่งย้อนหลังแหละคือ เพราะว่าช่วงที่ยายเพ็ญทักทายกับ FC ที่เขามาคุยกับยายเพ็ญเนาะ บ่มีชื่อ FC คนนี้ ทักเข้ามา ยายเพ็ญ อย่านอกใจคุณทิมนะพะนะ ว่าจังซี่แหมทุกคน <laughs> หมายความว่าจังใดอะ ยายเพ็ญอย่านอกใจคุณทิมนะพะนะ ยายเพ็ญก็เลย แชทถามไปว่า ทำไมถามอย่างนั้นคะยายเพ็ญเลยว่าจังซี่เนาะ เพราะว่าอยู่ๆกับแชทเข้ามาแบบนี้ไหม ดูจาก ไลฟ์สดของยายเพ็ญว่าสันว่า ได้ฟังยายเพ็ญสนทนารู้สึกว่า จะมีผู้ชาย เข้ามาคุยกับยายเพ็ญว่าสันว่าแล้วยายเพ็ญก็บอกว่ายังไม่ได้ไปหา วันนี้ยังไม่ได้ไปหาอีซี่ไหมทุกคน <laughs> ยายเพ็ญก็เลยนึกได้โอ้ คือว่า <laughs> จะอธิบายว่าจังไดคือว่า คำว่าบ่ได้มื้อนี้บ่ทันได้ไปหานี่คือว่า มีทั้งเพื่อนผู้หญิงผู้ชายค่ะทุกคนค่ะที่ยายเพ็ญใส่คำนี้เนาะค่ะเนาะวันนี้ยังไม่ได้ไปหาเลยอย่างซี่เนาะ เพิ่นน่ะ อาจสิบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดยายเพ็ญจบแล้วก็บ่ได้เบิ่ง ไลฟ์สดยายเพ็ญน่ะจักเที่ยหรือจังไดก็บ่รู้ ค่ะทุกคนค่ะสิติดตามแต่นำคลิปนำหยังซี่เนาะ คำว่าบ่ได้บ่มื้อนี้บ่ทันได้ไปหาเนี่ยคือหมายถึงว่า ยังบ่ทันได้เข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ถ้าเป็นเพื่อนที่เฮ็ดช่องนำกันสิเข้าใจกันมื้อนี้บ่ทันได้ไปหาหมายถึงว่าบ่ทันได้ไปติดตาม เพื่อนคลิปมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นลงคลิปหยังจังซี่นะทุกคนค่ะ คือว่าเพื่อนที่เฮ็ดช่องนำกันสิซอยกันจังซี่นะคะทุกคนค่ะเพื่อนมาหายายเพ็ญเนาะมาเบิ่งไลฟ์สดยายเพ็ญจังซี่นะยายเพ็ญก็กลับไปหาเพิ่นกลับไปหาคือหมายถึงว่าไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่งคลิปเพิ่นไปติดตามเพิ่นจังซี่แหมค่ะทุกคนค่ะ คำว่ามื้อนี้บ่ได้ไปหาคือหมายถึงว่าบ่ทันได้ไปเบิ่งคลิป <laughs> บ่แม่นว่ามื้อนี้บ่ทันได้ไปหาบ่แม่นว่าไปหาตัวเป็นๆไปหากันได้ บ่เป็นแบบนั้นทุกคน <laughs> ยายเพ็ญน่ะ <laughs> ยายเพ็ญก็ถึงบางอ้อเลยค่ะทุกคนค่ะอ๋อ ยายเพ็ญก็เลย บอกว่าเนาะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะยายเพ็ญหมายถึงว่าการทำช่องไปเยี่ยมเยือนการดูคลิปยายเพ็ญก็เลยว่าสิทุกคนนะบ่รู้ว่าเพิ่นสิเข้าใจบ่เนาะ <laughs> ทุกคนเอ้าอยู่ๆก็ทักมาอย่านอกใจคุณทิมนะพะนะยายเพ็ญก็เลยถามไปกลับไปยังสั่นล่ะ คือถามแบบนี้นะอยู่ๆกับทักมาแบบนี้เลยเด้ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มันก็บอกแบบนั้นนะคะทุกคนค่ะมันเป็นการสนทนากันในไลฟ์สดเนาะเพื่อนๆผู้ใดมาหาจังซี่นะเขามาเบิ่งไลฟ์สดยายเพ็ญก็สิทักทายกันเนาะ ก็สิมีถึงFC ที่เพิ่นติดตามยายเพ็ญมาแตะโดนเด้ เพิ่นติดตามยายเพ็ญมาแตะโดนเพิ่นก็ให้กำลังใจ ยายเพ็ญในไลฟ์สดเขาไปทักไปทายไปคุยกับยายเพ็ญอยู่เรื่อย เวลายายเพ็ญไลฟ์สดนั่นนะคะยายเพ็ญก็สิไลฟ์สดนั่นนะคะเวลา18 นาฬิกาเนาะ6 โมงแลงนะคะทุกคนค่ะ20 นาทีนั่นนะคะ แล้วก็ บางมื้อเนาะยายเพ็ญก็ไลฟ์ยามมื้อเช้านำช่วง4 โมงเช้าจังซี่นะคะเป็นบางมื้อนะคะ เพิ่งจะไลฟ์นะคะทุกคนค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นไปเบิ่ง ไลฟ์สดยายเพ็ญนี่ ช่วงใด ช่วงแลงหรือช่วงเช้าจังซี่นะเพราะว่าที่เป็นช่วงไหนก็ซ้ำอะเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจยายเพ็ญน่ะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเพราะว่าเป็นเพื่อนที่ เฮ็ดช่องนำกัน น่ะเพื่อนที่เฮ็ดช่องนำกันน่ะสิฮู้สิเข้าใจจังซี่แหมค่ะทุกคนว่าหมายถึงหยังคำว่าบ่ทันได้ไปหากันเนี่ยหมายถึงว่าบ่ทันได้ไปเบิ่งคลิปกัน <laughs> ภาษาเฮาก็สิว่าหมายถึงว่าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนจังซี่มาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนคือหมายถึงว่าไปเบิ่งคลิปเพื่อน แต่ละในไลฟ์สดมื้อนั้นยายเพ็ญก็เคยเว้าอยู่ดอกค่ะทุกคนบ่อยบ่แม่นแต่มื้อบ่อยครั้งอะบ่แม่นแต่มื้อนั้นมื้อเดียวเนาะค่ะเนาะหลายหลายครั้งมากมื้อนี้ยังบ่ได้ไปหาเลยมื้อนี้จังซี่นะทุกคนค่ะ <laughs> ยายเพ็ญขำเนาะค่ะเนาะโอ้ยเข้าใจไปผิดไปใหญ่แล้วค่ะทุกคน FC ยายเพ็ญ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนยายเพ็ญก็เลยแต่ว่า FC คนนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดช่องอีหยังดอกติดตามยายเพ็ญกับมาดูแล้วล่ะติดตามทางนี้ล่ะ เพิ่นก็สิ บ่ค่อยได้ไปเบิ่งไลฟ์สดยายเพ็ญน่ะนะค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เป็นสองวงเลย อยู่กับ แต่เขามาจังซี่ เว้าแบบนี้ มันก็งงนี่เนาะ <laughs> อย่าไปก็เลยอธิบายไปเลยทุกคนค่ะกับบรูดเนาะว่าเพิ่นสิเข้าใจบ่ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะค่ะ คำว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ไปหานั่น บ่แม่นว่าหมายถึงว่า โตคนเนี่ยไปหากันเด้ค่ะทุกคนค่ะ หมายถึงว่า ไปทางโทรศัพท์นี่ไหมคะทุกคนค่ะ ไปเบิ่งคลิปกันนี่นะ ไปเยี่ยมเพื่อน ไปเยี่ยมเพื่อน คนที่เฮ็ดช่องนำกันสิเข้าใจกัน คลิปยาวนะคะทุกคน กินเพลินเลยยายเพ็ญน่ะ ก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ